ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปแหละครับ เหลืออีกเพียงหนึ่งเดือนเต็มเท่านั้น การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งที่ เจ็ด หรือ ฟีฟ่า ฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันสิบสอง ที่ไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักและดูลีลาของนักฟุตซอลระดับโลก ที่น่าจับตามองในการแข่งขันหนนี้กันครับ เมื่อพูดถึงนักฟุตซอลระดับโลกแล้ว คนแรกที่จะต้องกล่าวถึงคงหนีไม่พ้นอเลสซานโดร โรซา วิเอรา หรือที่รู้จักในชื่อฟานเกา ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นนักฟุตซอลที่ดีที่สุดในโลก เนื่องจากเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการเล่นฟุตซอลขั้นสูง มีลีลาที่แพรวพราว ครองบอลเหนียวแน่น และสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้ด้วยตัวเอง ปัจจุบันฟานเกาอายุ สามสิบห้า ปี ลงสนามให้กับทีมชาติบราซิลไปแล้วถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นัดยิงไปถึง สามร้อยสามสิบหก ประตู และอยู่ในชุดที่บราซิลคว้าแชมป์โลกเมื่อ สี่ ปีที่แล้วด้วย นักฟุตซอลคนต่อมาที่ผมจะพูดถึงคือริคาโด ฟิลิเป้ ดาซิลวา บรากา หรือที่รู้จักในชื่อของริคาดินโญ นักเตะทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแม้จะมีส่วนสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรเท่านั้น แต่อาศัยความคล่องแคล่วและเทคนิคส่วนตัว พาบอลสร้างโอกาสในการทำประตูให้ทีมได้บ่อยครั้ง และด้วยลีลาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงได้รับฉายาว่าโอมาชิโก้ หรือเดอะเมจิกเชียนนั่นเอง โดยริคาดินโญเคยได้รับรางวัลนักฟุตซอลยอดเยี่ยมของยูฟ่าเมื่อปี สองพันเจ็ด และนักฟุตซอลที่ดีที่สุดในโลกของฟุตซอลแพลเน็ตเมื่อปี สองพันสิบ มาแล้ว
Ari Santos, Fernandao, Fernandao, Santos, chuta, set, Sergio Lozano, gol, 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 gol.
นักฟุตซอลอีกคนหนึ่งที่อาจจะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้ คือเซคิโอ โลซาโน นักเตะทีมชาติสเปนวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี แม้เทคนิคและลีลาจะไม่ตื่นตาตื่นใจเท่ากับฟานเกาและริคาดินโญ แต่เซคิโอ โลซาโน เป็นนักเตะที่ไปกับบอลได้ดี มีความแข็งแกร่ง อีกทั้งยังยิงบอลได้อย่างรุนแรงและแม่นยำ โดยปัจจุบันค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นัด ยิงไป ห้าสิบหก ประตู และด้วยฟอร์มที่โดดเด่น จึงถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก ซึ่งคนไทยบางคนอาจได้เห็นลีลาของเขาไปบ้างแล้ว ในช่วงที่สเปนเดินทางมาเตะอุ่นเครื่องกับไทยเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ฟุตซอลชิงแชมป์โลกก็จะเริ่มเปิดสนามในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะเห็นลีลาของนักฟุตซอลระดับโลกแบบนี้ ก็สามารถจองบัตรหรือดูรายละเอียดการแข่งขันกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมให้กำลังใจกับฟุตซอลทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับ วรวุฒิอินตราลำดับภาพ ประนัยจันแจ่มแสงทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานครับ